จากเพจของท่านฐิติมาแซ่เตีย ถ้าเริ่มจากเจตนาฆ่า บวกลงมือแล้ว บวกไม่ตายเท่ากับพยายามฆ่า จากที่ตรวจข้อสอบอัยการผู้ช่วยที่ผ่านๆมาหลาเห็นว่าผู้เข้าสอบหลายคนยังไม่เข้าใจพื้นฐานกฎหมายอาญาเลย มีหลายคนวินิจฉัยว่าการที่ผู้กระทำใช้ไม้ขนาดใหญ่ตีไปที่ศีรษะของผู้เสียหายอย่างแรง เป็นการกระทำโดยมีเจตนาฆ่าผู้เสียหาย แต่เมื่อผู้เสียหายไม่ถึงแก่ความตาย สมดังเจตนาเพียงแต่ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก ผู้กระทำจึงมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย เป็นการตอบที่ผิดนะคะ ถ้าเริ่มลงมือด้วยเจตนาฆ่าเสียแล้ว ถ้าผู้ถูกกระทำไม่ตายก็ย่อมเป็นความผิดฐานพยายามฆ่านะคะ จะกลายเป็นผิดฐานทำร้ายร่างกายไม่ได้เลย การจะวินิจฉัยว่าผู้กระทำจะมีความผิดฐานฆ่า หรือทำร้ายนั้น ต้องหาเจตนาของผู้กระทำให้ได้เสียก่อน ซึ่งเจตนาก็มีทั้งประสงค์ต่อผล ในวงเล็บเปิดต้องการ หรือมุ่งหมายให้เกิดผลใดระหว่างความตายหรืออันตรายแก่กายหรือจิตใจ หรือย่อมเล็งเห็นผล มิได้ต้องการหรือมุ่งหมายให้เกิดผล แต่เล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน วงเล็บปิด ซึ่งการค้นหาเจตนาที่แท้จริงของผู้กระทำมีความสำคัญมากในการวินิจฉัยความรับผิดของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีที่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลสำเร็จ การจะวินิจฉัยว่าผู้กระทำมีความผิดสำเร็จฐานใด หรือเป็นการพยายามกระทำความผิดฐานใด ต้องหาเจตนาของผู้กระทำให้ได้เสียก่อน เช่น กอไก่ยิงปืนใส่ขอไข่แต่ขอไข่ไม่ตาย เพียงแต่ได้รับบาดเจ็บ หรือคอควายใช้ไม้ตีขางองู แต่งองูหลบทันไม้เพียงโดนปลายนิ้วเท้าของงองูฟกช้ำเล็กน้อยเท่านั้น เช่นนี้การจะวินิจฉัยว่ากอไก่มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นตามมาตรา 295 หรือพยายามฆ่าตามมาตรา 288 บวก 80 และการวินิจฉัยว่าคอควายมีความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ตามมาตรา 391 หรือพยายามทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 บวก 80 ล้วนแล้วแต่ต้องหาให้ได้เสียก่อนว่ากอไก่และคอควายมีเจตนากระทำความผิดฐานใด กระทำความผิดฐานใด กล่าวคือ ต้องหาก่อนว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลใด ระหว่างความตายมาตรา 288 หรือบาดเจ็บอันตรายแก่กายหรือจิตใจมาตรา 295 ไม่ถึงกับอันตรายแก่กายหรือจิตใจมาตรา 391 ในการวินิจฉัยว่าผู้กระทำมีเจตนาฆ่าหรือทำร้าย พิจารณาจากความร้ายแรงของอาวุธ อวัยวะที่ถูกกระทำ ความรุนแรงของการกระทำ ลักษณะของบาดแผลและพฤติการแห่งการกระทำอื่นๆ เช่นเคยหรือไม่เคยมีเหตุโกรธเคืองกันมาก่อน โอกาสเลือกในการกระทำเป็นต้น เหล่านี้ประกอบกัน ถ้ามีเจตนาต่อผลใด แม้การกระทำจะไม่บรรลุผลนั้น ก็ต้องมีความผิดตามเจตนาอยู่นั่นเอง พยายามกระทำความผิดตามมาตรา 80 หรือ 81